5'2" with a brown fur and
ตื่นเช้าแจ่มใสสุขสบายอย่างแจ่มใสนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ The Owner Green นะครับ วันนี้มาอยู่กับ The Forest นะครับ อยู่กับป่าพงไพรที่ผมได้สร้างบ้านเอาไว้แล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากเนาะในการเล่นเนาะ อีกไม่นานก็จะตอนกลางคืนแล้วครับ แล้ว นก อาหารตอนเช้าครับสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์มาอีกตัวละตัวสีแดง โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ย โอ้โห มีอะไรเนี่ย มีมาถึงที่เลย ชอบมากถึงที่ บริการถึง อ๋อ อันนี้ยัง ไม่ได้ใส่ครับ ยังไม่ได้ใส่ ทำอะไรกันอะ ทุบแม่ง โอเค ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเขา อะไรอ่ะ อ๋อ ใบไม้ เดี๋ยวผมจะสร้างกองไฟแล้วกันทำอาหารกินเลย กด B ครับ กด B แล้วก็ไปที่กองไฟ ผมสร้างชั่วคราวเนาะ แบบ ยังไงเดี๋ยวมันก็พังอยู่แล้ว โอเค หาแป๊บ บูมเร่งไฟหน่อย โอเคไปละ เดี๋ยวรอมันเสร็จ รอมันเสร็จก็หาตัดต้นไม้เล่นเนาะ ตัดต้นไม้ โอ้โห หัวกะโหลก จะรอดกี่คืนแล้วเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย อันนี้1 4ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โห กดมั่ว โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้มันช่างสบายใจจริงๆ อันนี้ผมเล่นโหมด normal นะลืมบอก เนาะว่าผมเพิ่งเคยเล่น พอรู้คร่าวๆอยู่ว่าเกมนี้มันให้ทำอะไร คร่าวๆนะ คร่าวๆ ตีบอส แล้วก็ อะไรสักอย่างตัดต้นไม้สร้างบ้านกันสมงซอมบี้เนาะ ปึ้ม โอเค เราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งโอเค พูดชัดๆหน่อย โอเคครับ เข็นรถไปเก็บไม้ครับ มันเหมือนรถเก็บศพอะ ดิ แบบ เหมือนมาก โอเค ไม่เป็นไรครับ 4 ท่อนก็ยังดี เข็นกลับบ้านก่อน เงียบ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  ผมเห็นกวางครับ โอเค จูจู เฮ้ย นิ่งๆเลยเหรอ กวางผีป่ะเนี่ย เฮ้ย นิ่งๆเอามาชูดีกว่า อีกตัวอีก เหมือนรู้ครับเหมือนรู้ มาวางไว้ตรงนี้ วางไม่ได้ไปแล้วกัน มันแงน เล่นคนเดียวครับเกมนี้ เรามีเพื่อนเล่นก็เล่นได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นละเย็น โอเคเดี๋ยวมาไม้ไปสร้างรั้วกันรั้ว อาหารผมน่าจะสุกแล้วป่ะ ไหม้ปะเนี่ย โอ้โหอาหารไหม้ ใช่ไหมเนี่ย แค่ไปตัดต้นไม้แป๊บเดียวก็ล่ากวางอาหารไหม้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ เผาอีกสักอัน เนาะ ไม้ไม่ใส่ครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กระตุกไปเรียบร้อย จะสร้างบ้านประมาณนี้ก่อนเนาะอันนี้เป็นชั้นแรกชั้นแรกก็จะหนาๆหน่อย ยังสร้างไม่เสร็จเลย เฮ้ย มันจะตอนกลางคืนละเดี๋ยวผมหา อันนี้ตัดทิ้ง โอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาของก่อนเลยอันดับแรกหาของมาเป็นเสบียงเนาะเฮ้ยหาอาหารเสร็จแล้ว ลืมเลย เพลิน โอเคครั้งนี้กินเต็มนะครับโอเค เฮ้ย โอเค เกือบโดนบุกบ้านไปแล้ว โอเค จริงๆนะตอนนี้มันยัง ไม่ตอนกลางคืนเนาะ เฮ้ยน้ำเหรอเนี่ย ไม่ชักจะรู้ว่ามันคือน้ำ เอาเป็นว่า หากองไฟก็แล้วกัน ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งป่ะ อีกหนึ่ง โอเค ผมว่าผมไปนอนดีกว่าตอนกลางคืน โอ้ลมแบบนี้ผมรู้เลยจะมีอะไรเกิดขึ้น ลมมาแบบนี้ เราต้องหนีละ save เกมก่อน save เกมก่อน นานยังฮะ โอเคนอนหลับ ตื่นขึ้นมาพบกับยามสดเช้าแสบใส ใช่ไหมใช่ ตื่นขึ้นพร้อมกับยามสดเช้าแสงใส โอเคเรียบร้อย ตื่นขึ้นมาปุ๊บหิวเลย จุดไฟครับ ไมโครเวฟอาหารครับ เนาะ ปรับให้เร่งนะ โอเคระหว่างรออาหารนะครับอาหารเนาะอาหาร พวกผมก็จะไปตัดต้นไม้รอ ต้นไม้ที่ผมจะไปตัดไม่อยู่ใกล้บ้านแน่นอนต้องอยู่ไกลจากบ้านเนาะ จริงผมอยากได้ขวานนะ แต่มันเชือกผมมีไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ก้อนหิน เชือก โอเค ตุ่ม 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 สามารถใส่ก้อนหินได้ด้วยนี่ อ๋อเห็นละ โอเคกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวอาหารไหม้เนาะ ตัดให้สุดอย่าหยุดอยู่ที่ไม่ตัดนะครับ โอเค เลข4 12 นาฬิกาอยู่ด้านหน้า ติปา ผมไม่มั่นใจกับฝีมือผมนะ ไปดีกว่า ฝีมือผมมันไร้ค่า ไปกันเลย ผมจะไม่เก็บหอก ผมจะทำให้หอกนั้นมันคืออุทาหรณ์ เฮ้ย อ๋อผมนึกว่ามีอะไรมาตั้ง เฮ้ย นึกว่าคนป่า โอ้เสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้ว ประตูบ้านเรา ในที่สุดก็เสร็จแล้วงั้นเหรอ ซอมบี้จะบุกได้ไหมเนี่ย ย่างปลาสักอันนะ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย ก็ตกอยู่ได้เนี่ย ปึ๊บโอ้ยได้ อยู่ โอ้โหโอ้บ้านต้นไม้ของผมกับรั้วที่ผมสร้างมาเนิ่นนาน ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปผมจะทำอะไรวะ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างไม่ใช่ดิอันดับต่อไปเนาะไม่ใช่อันดับแรก สร้าง อะไรดี Custom Roof คือหลังคาที่สามารถสร้างเอง หลังคาที่การอะไรสักอย่างนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เกียบเนาะแล้วก็ตุ้มเราตาย เป็นว่าผมสร้างนี้แล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกจะสร้างตรงไหนดี คือเอาไปสร้างตรงที่มันมีคนป่าเยอะๆครับ เนาะ เอาตรงนี้แล้วกันเป็นที่แบบโล่งๆดี โอเค ตึ๊บตึ๊บอีกอันหนึ่ง ชูวิงชูแวบชูวิงชูแวบ ผมตายแล้วเหรอ ผมตายแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมงงมากเลยผมแค่ไปเทส งงจริงๆเมื่อกี้ผมตายแล้วเหรอ ผมเป็นวิญญาณเหรอ ไม่จริงมั้งไม่จริงมั้ง ผมคงยังไม่เป็นวิญญาณง่ายอะไรขนาดนั้นหรอก หรือว่าเป็นจริงวะ นี่ผมก็ยังเปิดประตูได้ยังไม่เป็น ระหว่างนี้ผมไปกลับไปชื่นชมด้านบนบ้านของผมดีกว่า บนบ้านอันแสนสุขกับบ้านที่แสนสบายของเรานะครับโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าใคร จะมีอะไรแนะนำผมนะครับเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ในด้านล่างได้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเกม The Forest นะครับ เกมนี้อาจจะได้มีประมาณสัก3 part เนาะ เป็นอย่างต่ำ บอกเลย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวตัดจบเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมเนาะ โอเคปะ กลับกันเลย